จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกตามเคยเนาะจ้ะ มื้อนี้ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มีแนวทางหวยหุ้นสามรัฐ ของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาก็มีมาให้คือเก่าเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซีย แต่ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทาง ช่องน้องช่อน ชาแนล ก็มาขอกำลังแรงใจ จากผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อนจ้ะ ก็ขอให้ซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ฝากคอมเมนต์ ให้กำลังใจ กับช่องน้องช่อน ชาแนล อีกช่องหนึ่งแน่เด้อจ้า ขอบคุณจ้า ก่อนที่เราจะไปเบิ่งแนวทางเราก็มาเบิ่งรายงานผลก่อนเนาะจ้ะของหุ้นสามรัฐวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาจ้ะ ว่าผลออกตัวใดเนาะจ้ะเนาะก็ไปเบิ่งผลหุ้นแรกก่อนก็คือของหุ้นอังกฤษเนาะจ้ะ หุ้นอังกฤษเฮาให้ไปฟันเก้า วิ่งรูดศูนย์กับเก้า ผลที่ออกมาบนออก สามสองเจ็ด ล่างออกสามห้าของหุ้นอังกฤษเท่ากับว่าเขาเนาะจ้ะเนาะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับผลหุ้นเยอรมันจ้ะว่าออกตัวใด จะสำหรับหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะเนาะเฮาก็ให้ไป ฟันสองวิ่งรูดสามกับสองผลที่ออกมาบนออก ห้าแปดหนึ่งล่างออกสองห้าจ้ะ เฮากับเขาล่างเนาะจ้ะเนาะเป็นตัวฟันวิ่งรูดสองจะออกสองห้าแล้วก็มาตรงกับตัวเน้นตัวจอสองตัวเฮาเนาะจ้ะก็ให้สองห้าตรงๆเน้นกันไปเนาะจ้ะเนาะ เป็นจังไดแน่นอจ้ะผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซ่อน ชาแนลจ้ะหุ่นเยอรมันพากระเดวไปเป็นแนวทางได้หลายได้น้อยกันบ่เฮาก็แตกล่างกันไปเนาะจ้ะเนาะ กะเบิ่งผลหุ้นเยอรมันแล้วเนาะจ้ะกะไปตามต่อเลยเนาะสำหรับผลหุ้นรัสเซียว่าออกตัวใด จ้ะสำหรับหุ้นรัสเซียเฮาก็ให้ไปฟันศูนย์วิ่งรูดหนึ่งกับศูนย์ผลที่ออกมาบนออกห้าแปดเจ็ด ล่างออกสามห้าจ้ะ ของหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเนาะเฮากับบ่เขาคือกันเนาะจ้ะก็มีเขาบ้างหลุดบ้างเฮาก็ให้ไปเป็นเพียงแค่แนวทางตัวเลขเท่านั้น ก็เบิ่งรายงานผลกันไปแล้วเนาะจ้ะ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาเนาะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเนาะจ้ะว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮากลับไปเบิ่งแนวทางกันเลยจ้า จ้ะเราก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาเนาะจ้ะ เราก็มีแนวทางให้เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซียเนาะจ้ะเนาะ เราก็ไปเบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษก่อนเนาะจ้ะ สำหรับหุ้นอังกฤษก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเจ็ด กับเด่นแปดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเจ็ด วิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกจ้ะเราก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เราก็จะแนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เราก็เบิ่งแนวทางของหุ้นอังกฤษไปแล้วเนาะจ้ะ ก็ไปตามต่อเลยเนาะสำหรับแนวทางหุ้นเยอรมันว่ามีแนวทางตัวเลขให้เราตัวใดแน่เนาะจ้ะ จ้ะเราก็มาเบิ่งเนาะจ้ะเนาะสำหรับแนวทางหวยหุ้นเยอรมันเนาะจ้ะ ก็ไปเบิ่งตัวเด่นก็ให้เด่นเจ็ด กับเด่นแปดไปเบิ่งฟันวิ่งรูดเนาะจ้ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเจ็ด วิ่งรูดก็ให้แปดกับเจ็ด ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะเราก็มาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกจ้ะไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหกจ้ะ เราก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัวก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมื้อเด้อจ้ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเข้ายากแน่ก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้าง เราก็ใช้แนวทางเป็น ฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเล่นกันเบิ่งเนาะจ้ะ เฮาก็เบิ่งแนวทางของหุ้นเยอรมันแล้วเนาะก็ไปตามต่อเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางของหุ้นรัสเซีย ว่ามีแนวทางตัวเลขให้เฮาตัวใดแน่เฮาก็ไปเบิ่งกันเลยจ้า จ้ะเฮาก็มาตามต่อกันเลยเนาะจ้ะสำหรับแนวทางหวยหุ้นรัสเซียเนาะจ้ะก็ไปเบิ่งตัวเด่นกันก่อนเนาะก็ให้เด่นเก้า กับเด่นศูนย์ไปเบิ่งฟันวิ่งรูดนะจ๊ะมาเบิ่งฟันก่อนก็ให้ฟันเก้า วิ่งรูดก็ให้ศูนย์กับเก้า ไปเบิ่งตัวเน้นแล้วก็ตัวรองเนาะจ้ะมาเบิ่งตัวเน้นกันก่อน ตัวเน้นก็ให้ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้าจ้ะ ไปเบิ่งตัวรองตัวรองก็ให้ ศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้าจ้ะก็ไปเบิ่งแนวทางตัวเน้นตัวเจาะสองตัว ก็ให้เล่นไปกลับนำเนาะจ้ะ แต่ว่าแต่ละมือนะจ๊ะสำหรับตัวเน้นตัวเจาะสองตัวเราก็จะเน้นย้ำเสมอ ก็จะเข้ายากแน่เนาะจ้ะก็จะมีเข้าบ้างหลุดบ้างเฮาก็ใส่แนวทางเป็นฟันวิ่งรูดจ้ะตัวนี้จะเข้าง่ายเล่นง่ายกว่าสำหรับผู้ที่ชื่นชอบฟันวิ่งรูดก็ลองเอาไปเป็นแนวทางกันเบิ่ง เป็นได้แน่นอนจ้ะมื้อนี้ผู้ที่ติดตามรับชมคลิปน้องซอล ชาแนล เบิ่งแนวทางหวยหุ้นสามรัฐของวันที่ ยี่สิบแปด ตุลากันไปแล้วเนาะจ้ะ เทิงหุ้นอังกฤษ หุ้นเยอรมัน แล้วก็หุ้นรัสเซีย เบิ่งโตเด่นโตเน้นกันไปแล้ว มีตัวมักตัวชอบ ถูกอกถูกใจกันบ่น้อจ้ะ มักชอบตัวใดเราก็สามารถเอาไปเสริมเป็นแนวทางได้ เพื่อเราสิได้เอาไปเล่นเน้นหนักเน้นเบา ตรงกับเลขที่เราคิดไว้ ท้ายนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณผู้ที่มาติดตามรับชมคลิปน้องซอลจ้ะ ก็ขอให้มีความสุข สุขภาพแข็งแรงกันทุกผู้ทุกคนเนาะจ้ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า คลิปนี้ช่องน้องซอล ชาแนลก็ขอขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า